สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
เบาๆลงอีกนะ มามาอย่าลอง ไอ้ก่อน แม่ร้องเพลงแบบแบบ แบบแบบกันแบบแบบให้แม่ฟัง แบบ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  แบบแบบแบบส่องฟ้าแบบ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  เย้ ลูกไปเต้นไปให้ไม่ดี
ตื่นมาตื่นยอดข่อยได้ตื่นยอดแต่เด้อ ห้องแห้งๆจังสิว่าตาแต่ข่อย
ก้มไหลไป
ลำโพงกว่ากับขาดพอดีตัว
อุ้ย มันแม่สิร้องเพลงให้ฟังสิฟังเพลงหยัง เออ เอา คือไม่ออกละดีโอ้
โอ้ยเนาะ
รถแอนจอดอยู่หันไหม1817แม่จะขึ้นรถแล้ว แม่ เอาไม่ยากหรอกเอา ยากกันนะ เป็นอาการยากไหมเราตอนนี้
บ่สิเอาไปปรับเองกันไหม
เออ มาหน่อย อุ้ย
ไอ้พี่บีจะไปว่ากันเนี่ย
พอ เรียนมัธยมได้แค่ม.2ต้องน้ำตานองเพราะต้องถูกออกโรงเรียนสีเสียนี่ ไปว่าเป็นสี่ยังบาดนี้ ไม่ได้หาสาเหตุว่าลูกข่อยสี่จังสี่พอนะว่าเป็นมีสี่ มันเจ้าต้องสี่จังสี่จะเป็นสี่หาลูกข่อยสี่ วันนี้สี่แล้ว เอ้า ต้องพูดก่อน ว้ายนักร้อง ไหว ไอ้ย เออเสียงดีป่ะแม่ ร้องให้แม่ฟังแน่คุณโอ้ยแม่ฟังเลย แม่จ๋า เอ้ย เอ้ย ตายตาย คุณครูใจดีทุกคน หากว่าเราสบายสบายก็ปรบมือพลันปรบมือสิหากว่าเราสบายก็ปรบมือพลันปับปับเนี่ยหากว่าเราสบายสบายก็ใส่เอวพลันกึกกึงกีหากว่าเราไอ้ไหนแม่เบิ่งเนี่ยแม่ก็บ่เบิ่งโอ้ยแม่ก็บ่เบิ่งแม่ค้ายาง
แม่บีโคมมันไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่งแล้วอีแม่นั่งแล้ว นั่งแล้วนั่งแล้ว
เอาอันนี้พี่
ยังจับ เอินไป งั้นนั่งกันสิ
อุ้ยอุ้ยจะไปปลุกกัน
โอ้ยไปปลุกกัน
ให้เขานอนกันจะไปกวนเขา
มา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 ให้ยายลองให้ฟัง โรงเรียน กอเอ้ยกอไก่ก็ได้
คุณแม่ไปพุ่นแม่ล่ะไปพุ่นไปหาแม่เร็วๆโอ้ย
กอไก่ไก่ไก่
ไปหาแม่เร็ว
ไก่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 มามาไก่ไก่เร็ว โอ้ โอ้โอ้นี่แค่ซ้อมไม่ซื้อได้นี่ ซ้อมไม่ซื้อได้นี่ซ้อมเสียงได้นี่ ซ้อมไหม ดังวะล่ะลูก ดังปะ อีหลากับเอาไม้มาเอิญ เอิญ โอ้ตัวกัน เอิญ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 ย้ายมาเข้ากลุ่มแล้วมาเบิ่งอีหลาแล้วมาเอิญอีหลาสิร้องเพลงให้ฟัง
โอ้ยรีโมท
เอาไม่ได้หนีว่าเป็นถือไหม เอาก็พอสี่เซโทรทัศน์ก็เป็นรีโมทตัว โอ้ยวังเวงมาก
เสียงมันยี่บีมันคือจัง พี่ดอก
เออ เออ
ผู้หนึ่งนอน
อันนี้ซ้อมไว้
แค่ซ้อมมาซื้อได้นี่
โอ้สิไปไว้ไม่ต้องไว้หรอกเอามาให้ยายนี่
เอาให้ยายร้องเพลงเอาให้ยายร้องเพลงเอาไปให้ยายร้องเพลง ให้ยายร้องเพลงให้ฟัง
โอ้ย โอ้จะว่าเพลงหยังเนาะ ไม่เปียกไว้หรอก บ่จ๋าบ่ใส่ เออ เต้นไปพร้อมตัว เต้นไปพร้อมใส่ตูดใส่ตูด เด้อดังเด้อ โนโนโนบ่ต้องเอาไว้หรอกบ่ต้องเอาไว้ลูกบ่ต้องเอาไว้ถือดีๆมันสิเหีย เอออันนี้แม่อันนี้แม่ โอ้ อุ้ย
กระจกกระจกกระจกเอามาให้ลุงเอามาให้ลุง
เดี๋ยวเห็นลูกก็ว่าเดี๋ยวเบิ่งลูก เออ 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 เออเออระวังได้ดี เออเออ สะดุดทางที่ต่ำ
บอสิไปปลุกเขาด้วยนั่น
โอ้มามาเมื่อเห็นกวนผม เออน้องอิ่มแล้ว เป็นแม่จ๋าเลย เออเว็บเว็บเว็บ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบบ้านไหนส่งไฟแวบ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 ส่งฟ้าแวบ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  แวบแวบ บ้านไหนส่งไฟแวบแวบบ้านไหนส่งไฟแวบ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 ส่งฟ้าแวบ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 ส่งฟ้าแวบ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 
เอามาพี่เอามาพี่ซีเมียน
แนวนี้ น่
นอนนอนนอนลง นอนลงเออนอนนอนลงเออนอนเออนอน นอนลงเออนอน หลับตาน้ำหลับตาหลับตา
รับตา
หลับตา
รับตา ฮะ โอ้จักสิออกเลขหยังล่ะ บ่เลขหนึ่งกับเลขสองนี่ละ เลขศูนย์บ่ต้องเอาบ่ต้องนับ เป็นตัวบ่เป็นจังไดเพิ่นพูดนะเพิ่นฝนแขวไว้แล้วเพิ่นไม้เปียกเอเล่
อีหลาเอียนอนอีหลาเอียนอน
แม่ผมเจ้าเมบี
เอียนอนเอียนอน
มันกัดผมเจ้าแล้วเจ้ามัดผมไปพามีดีไปเฮ็ดผมทรงอัน
ตัดออกสั้นๆโลดเออ
สันสนี สันสนี
บอยบอ
นักข่าวอ่ะโอ้ยงามกระดอก
แต่ว่ามาผมสั้น
ว่าซั่นจะต้องรวบขึ้น
แล้วก็ลวดแล้วมันก็มาดึงออกของข่อย
โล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  โล
บ่ฮู้กะจ้าแต่ว่าสองคนนี้ผู้ใดสิเป็นงานมื้ออื่น
เทส
อีหลาเป็นงานได้มืออื่นเด้อ
เท
โอ้ย
เทส โล
โอ้ยเถอะนะ เทสตัว เทส เอิ้นอาดก่อนเอิ้นอาดซะ
อาร์ต เอิ้นอาร์ตกัน
เอิ้นอาดเร็วๆเอิ้นอาดก่อน
อาดอาด
มันลิ้นใหญ่ครับลิ้นใหญ่ได้เว้าง่าย
เฮ้ย
เด็กน้อยลิ้นน้อยลิ้นนั่นบ่เว้าง่ายเด้
อาด อาดอาด สอบไปแล้ว
ตัวไปแม่
ใส่
โอ้ย
โอ้
กำลังถ่ายรูปแม่ไปแล้วนะ
เอาภาพ
เขาแคปหน้าจออยู่
โอเคบอก
ไม่หันมาซ้ำเลย
โอ้ย ไปสาย
อาดอาชีอยู่ไสนี่
โอ้ใส่อาดอยู่ใส่อาด
ใครชื่อเพชร
อาดอยู่ใส่
เพ
อาดอยู่ใส่อาดอาดอยู่ใส่
โล โล
อาดอยู่ใส่อาด
โลโลโล
อาดอยู่ใส่ อาด
อาด
โล โล
ได้โทรหายายเฒ่าอยู่ยายเฒ่าอยู่ไหนนอยายเฒ่ากินข้าวไปนอ ยังทันได้โทรเลย
โล โลโล
เขามาติดสายทูสาย
โล
AIS เขาว่ามันหกหม่องซื้อหนาโรงเรียนนี่ต้นไม้เขาเอาสายไปบ่ได้ ก็เลยสิถามเบิ่ง 3BB ไหม
โล แต่ว่าอั่นมันก็คนละอันกับอันเรือนหลังเก่าเดะเพราะมันคนละบ้านเลขที่
เออ
แม่นบ่
แม่น
อืม
สายข้างนอกนี่มันมีสาย AIS
เอ้า
กับ
มันมาแต่ทางพู้นบ่
มันก็ลากมาแต่ทั่วทิศเลยมันในหมู่บ้าน
อ๋อๆตู้มันลงตู้ไว้ในหมู่บ้าน
แม่น
อืมเข้าใจ
เออ เอ๊ะมื้อนี้เขานอนคนละที เขาบ่นอนพร้อมกันเด้มื้อ
ตื่นแต่ข่อยออกไปแม่นบ่นี่ นอนอีกบ่ตอนข่อยออกไปบางมื้อเช้าบ่ายโมง
นอนอีกตัวเนาะ
บ่
เออนอนแล้วมาตื่นใหม่เด้นี่ ตื่นใหม่บ่ข่อยพาไปพาไล่นั่น
บ่หมุนไปบ่หมุนไปออกมาเลย
พาไล่สดในกลุ่มปิดนั่น คือสองเที่ยนี่เที่ยสาม นอนมื้อหนึ่ง นี่แต่เขานอนจังซี่เขาสิอิ่มเขาสิบ่งอแง คันงอแงปุ๊บคืออยากนอนโลด
คันนอนหลายมื้ออื่นสุด
เออ นอนบ่เป็นหยังเด็กน้อยอยู่แล้ว
แต่ก็นอนได้หลายตัวมัน
นอนได้หลายมันสิได้ซื่น
เขาสิบ่งอแง
ถ้านอนบ่ซื่นนั่น
นอนบ่ อืม
คราวหนึ่งก็
ก็รับอยากรับ
กวน สิเลยเวลาคือสิให้หลับดีๆเลยมื้ออื่นปกติคือเก่า
แม่หยัง
หิวแล้วเอาขันเอา
กะว่าเอาตื่นจากเนี่ยทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มนะ นี่มานอนเวลานี่
มีชุดซื้อชุดมาให้หลานไปมึงเอาใส่หมู่นี่
สาวน้อยร้อยสุดก็สิเที่ยวสุดนั่นสุดนี่ตัวนั่นนั่น
ยังว่าตำลิ้นบ่ตำปากติล่ะ
ควร เข้มบ่ เพียบบ่ นี่
ไปดึงขน
เอ้ย
ไปดึงขนขาอาจจะได้ไปลุกเขาออกกำบักใหญ่อยู่ โล เพชร
บ้านไหนทรงไฟเว็บเว็บ
เพชร
บ้านใดทรงไฟเว็บเว็บ
เพชร หูสื่อพร้อม เพชร เพชร
จ้าตัว
หนูเพชร
เพชรจ๋า
เพชรจ๋า ว้า
เสียไปแบบนี้
เพชรจ๋า เพชรจ๋า
จ้าบุญบุญบอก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 
เพชรจ๋า
จ้า จ้า มาเขา ไปตีมาได้ถอด
ข่อยคันแขวอีหลีให้ของกับลุงเตียวคือกันเด้ เพชรจ๋า
พูดนะ
เพชรจ๋า เพชรจ๋า เพชรจ๋า
ขาวะ ขา เดี๋ยวไป
โอเคครับพี่น้องฟ้าวซื้อเด้อ
อยากเห็นความน่ารักอีหล่าสื่อเขาว่าเมื่ออีหล่าเด้อมืออื่นเด้ออีหล่าสิเฮ็ดหยังแน่บ่มืออื่น มือแรงสิซ้อมหนักเลยมือแรง <laughs> ซ้อมเนาะ <laughs> เพราะผู้เดินซ้อมแล้วพุ่น
มื้ออื่นนี่แหละซ้อมแล้วเดะนี่ ฮอดยามขึ้นเวทีก็จั่งหลับจั่งซี้เนาะ
น้อง
บ๊ายบายพี่น้องไปกันที่เพจบอยศิริชัยเด้อพี่น้อง
น้องเพชร น้อง น้องเพชร น้องเพชรจ๋า
บอสกำลังไลฟ์อยู่
น้องเพชรจ๋า